ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บุญกิยพันธ์นะครับ เราพบกันเป็นประจำ นะฮะในรายการคลิปเสียงนี้เราก็พบกันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ นะฮะ แล้วก็วันเสาร์เราก็พบกับรายการทิดบ้วนชวนคุย นะครับทาง ช่องอาจารย์บ้วน แล้วก็ วัน อื่นๆก็มีวันจันทร์กับวันศุกร์ นะก็จะเป็นรายการคลินิกเกษตรแล้วก็รายการสุขกับสหายเกษตรนะครับ และทางช่องอาจารย์บ้วนก็ยังมีรายการข้อคิดทิดบ้วน อีกหนึ่งรายการ และรวมกันหลานปู่ ครับนี่คือรายการที่ทิดบ้วนบางมะมาได้นำเสนอกับท่านนะครับ ระยะนี้เรากำลังคุยกัน เรื่องของ โรคของมะเขือเทศ ตามคำแนะนำของแฟนรายการที่อยากจะรู้อยากจะทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรเราก็คุยกันไปแล้ว โรคเหี่ยวเขียวที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย นะโรคโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อ สาเหตุ ก็คือไฟทอปเทอร่า และโรคเน่าคอดิน นะครับที่เกิดจาก เชื้อ สาเหตุก็คือเชื้อพิเทียม นะฮะ ที่ผมบอกว่าโคนเน่าในที่จริงก็คือลำต้นเน่า นะครับซึ่งก็ทำให้มะเขือเทศถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียวนะครับ อีกโรคหนึ่ง อันนี้ก็ร้ายกาจเหมือนกัน นะครับ ก็คือ โรคที่ชื่อว่า โรคใบไหม้ นะ โรคใบไหม้ก็เกิดจากเชื้อไฟทอปเทอร่า เพียงแต่ว่าเป็นคนละสปีชีส์กับลำต้นเน่า นะลำต้นเน่าเป็นพาราซิติก้า นะพาราซิติก้าแต่ว่า โรคใบไหม้นั้น เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไฟทอปเทอร่า อินเฟสแทน นะครับ อาการก็คือว่า โรคนี้ ส่วนใหญ่เรามักจะพบเห็น ในใบล่างๆของต้น นะส่วนบริเวณด้านบนของใบนั้นจะเป็นจุดช้ำสีเขียวเข้ม แล้วก็แสดงอาการ ใบไหม้ ส่วนด้านล่างของใบ จะเหมือนถูกน้ำร้อนลวก นะครับรอยช้ำนี้ก็จะขยายออกไปอย่างรวดเร็วแล้วก็จะพบ เส้นใยของเชื้อราเป็นกลุ่มสปอร์สีขาวอยู่รอบๆรอยช้ำ ฉะนั้นเมื่อเชื้อเจริญมากขึ้นใบก็จะแห้ง นะในบางครั้ง โรคจะแสดงอาการที่ส่วนของกิ่ง และก็ลำต้น โดยจะเป็นจุดช้ำน้ำ แผลสีดำๆเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเป็นแผลที่โคนกิ่ง อันนี้จะทำให้บริเวณส่วนยอดของกิ่งนั้นแสดงอาการเหี่ยวเฉา คล้ายๆเหมือนขาดน้ำอาหารส่งไปเลี้ยงยอดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นชื่อว่าเชื้อไฟทอปเทอร่า แน่นอนที่สุดครับ เป็นเชื้อที่ มันจะแพร่ระบาด ไปได้ นะโดยทางน้ำ ทางดิน นะฮะ เพราะฉะนั้นก็พึงระมัดระวังและจะชอบอากาศ เย็นๆ อุณหภูมิต่ำๆมีฝนตกชุก ความชื้นสูง นะเห็นไหมเชื้อบางชนิด ชอบ ความชื้นสูง อุณหภูมิสูงแต่เชื้อบางชนิดชอบความชื้นสูงแต่ อุณหภูมิต่ำ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเสียหายหนักต้องเร่งสำรวจมันปลูกมะเขือเทศแล้วก็ต้องคอยดูครับว่า มะเขือเทศเหล่านั้น มันแสดงอาการอย่างไรบ้าง อันนี้จะลามเร็วมากนะเชื้อตัวเนี้ย ลามเร็วครับ จากใบหนึ่งไปยังอีกใบหนึ่งหรือจากต้นที่เป็นโรค ไปยังต้นปกติที่อยู่ใกล้เคียง รวดเร็วและรุนแรง โดยเฉพาะคนที่ปลูกมะเขือเทศ ในพื้นที่ อุณหภูมิต่ำๆในเขตหนาวนะครับ ถ้าอุณหภูมิ 18 องศาเซลเซียส มีความชื้นสัมผัส สูงกว่า 90% เนี่ยก็จะเกิดเยอะ และเชื้อรา มันก็ยังดำรงชีพ ดำรงชีวิต อยู่ในเศษซากพืชที่มันตกค้าง อยู่ในดิน แล้วก็ สามารถ อาศัยและก็ขยายพันธุ์ได้ในดิน ตลอดจนสามารถแพร่ขยายไปได้ทางน้ำ แล้วก็ถ้ายิ่งฝนตกเราก็ไปกันใหญ่ นะเชื้อก็จะแพร่ระบาด ไปได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปลูกมะเขือเทศ แบบยกค้าง เราก็ควรจะตัดแต่งใบล่างให้โปร่ง นะถ้าเห็นต้นไหนแสดงอาการก็รีบ ถอนเผาทำลายเลย เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อราที่เป็นสาเหตุนั้นมันแพร่ กระจายต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพบเห็นโรคนี้ ก็ใช้สารป้องกันกำจัดอย่างอะโครแบต นะฮะอะโครแบตในการที่จะราดรด ฉีดพ่นในพื้นที่ใกล้เคียง อันนี้ก็รุนแรง คือถ้าขึ้นชื่อว่าไฟทอปธอร่าเนี่ยรุนแรงแน่ๆนะ ทีนี้ อีกโรคหนึ่งครับ ถ้าอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นโอ้โหนี่จะเป็นเยอะเลย เขาเรียกว่าโรคราแป้ง powdery mildew นะฮะก็เกิดจากเชื้อ ที่ชื่อว่า Oidiopsis นะครับ เป็นเชื้อราสาเหตุ โรคราแป้ง คือเวลาเป็นนะฮะ เราก็จะสังเกตเห็น ว่า มันจะมีปุยของกลุ่มสปอร์ แล้วก็เส้นใยสีขาวๆเทาๆนะที่มันสร้างขึ้นบนผิวใบ โดยมีลักษณะ คล้ายๆเหมือนฝุ่นผงแป้ง นะครับมาปกคลุม นะที่ใบ อาการก็คล้ายๆกันกับราแป้งทั่วๆไป นะแรกๆก็จะเป็นขาวเป็นหย่อมๆต่อมามันก็จะเริ่มลาม จนกระทั่ง ขยายไปเต็มใบ นะแล้วก็ใบก็จะแห้งตาย อันนี้ก็ส่วนมากก็จะเกิดกับใบอ่อน ยอดอ่อน ทำให้เสียหายมาก โดยเฉพาะสภาพอากาศที่เย็น นะเชื้อจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็อาจจะลุกลามไปที่กิ่งได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเชื้อตัวนี้ จะเป็นเชื้อที่ ชอบ นะอากาศ ค่อนข้างเย็น นะครับแล้วก็ มันก็จะแพร่กระจายไปอย่างพื้นที่ใกล้เคียง นะครับแล้วก็มีพืชอาศัยกว้าง พืชอาศัยกว้างหมายความว่ามันก็ไม่ได้เป็นเฉพาะ มะเขือเทศ มันอาจจะเป็นกับ พืชอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลย ยิ่งถ้าปลูกซ้ำแล้วซ้ำอีก นะตรงนี้ก็ปลูกตรงนั้นก็ปลูก มาโลกมันก็วนเวียนกันอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นส่วนมาก นะอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อชนิดนี้ จะอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะครับเชื้อจะพักตัวอยู่ประมาณ 10 ถึง 12 วัน ก็การตัดแต่งกิ่งให้โปร่งแล้วก็การใช้สารป้องกันกำจัดราแป้งฉีดพ่นป้องกันอย่างเช่นสโตรบี้ นะเป็นสารที่ใช้ฉีดพ่นป้องกันกำจัดได้เป็นอย่างดี โรคพวกนี้ก็พอแก้ไขได้นะ แต่ อีกโรคหนึ่งที่จะพูดให้ฟังนี้ เป็นแล้ว ต้นที่เป็นนั้น รักษาไม่หาย แต่จะป้องกันต้นอื่นไม่ให้เป็นต่อเนี่ยได้ เขาเรียกว่าโรคใบหงิกเหลือง อันนี้เป็นโรคที่สำคัญมาก ในมะเขือเทศนะครับ ไวรัสใบหงิกเหลืองมะเขือเทศนั้น ก็เกิดจากเชื้อที่เรียกว่า TYLCV ก็ย่อมาจาก Tomato Yellow Leaf Curl Virus Tomato ก็ มะเขือเทศ Yellow ก็เหลือง Leaf Curl ก็ใบหงิก ไวรัสก็คือไวรัสชื่อไวรัสเขาจะเขียนแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไวรัสที่มีลักษณะ รูปทรงกลมหลายเหลี่ยม นะครับ ที่เขาเรียกว่าอยู่ในสกุลบีโกโมไวรัส นะครับ เวลาเป็นนะ เราจะเห็นว่า ใบอ่อนที่แตกออกมาใหม่นั้น ก็จะมีขนาดเล็ก ขอบใบก็จะม้วนงอ ผิวใบก็จะเป็นคลื่นไม่เรียบ มีสีเหลือง และต่อมายอดจะเป็นพุ่มหงิกเหลือง ช่อดอกฟอดอกหลุดร่วงง่าย ถ้าเชื้อเข้าทำลายตั้งแต่ระยะต้นกล้า อันนี้ก็เรียกว่าจบเลย การเจริญเติบโตต่อไปไปไม่เป็นเลยครับ ต้นก็จะแคระแกร็น แล้วก็จะไม่ติดดอกไม่ออกผลถอนทิ้งอย่างเดียวครับ แนวทางที่จะไม่ให้เชื้อ มันแพร่ไปจากต้นใดต้นหนึ่ง คือ เรารู้ว่าโรคนี้เป็นไวรัส มันรักษาไม่ได้ วิธีป้องกันกำจัดเราจะทำได้2วิธี วิธีที่1ก็คือการที่ ถอนทำลาย ต้นที่เป็นแหล่งกำเนิดเชื้อ นะฮะ นี่ก็เป็นวิธีที่1วิธีที่2ก็คือสกัดกั้น ไม่ให้เชื้อจากจุดนี้แพร่ระบาดไปยังจุดอื่น ถามว่า อะไรเป็นตัวที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาด นะฮะ แมลงตัวที่จะนำเชื้อไปก็คือแมลงที่ชื่อว่า แมลงหวี่ขาวยาสูบ Bemisia tabaci นะเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของ แมลงหวี่ขาวยาสูบ แมลงหวี่ขาวยาสูบนี่นำโรคเยอะ นะใบหงิกของมันสำปะหลัง ใบหงิกเหลืองของ มะเขือเทศพริกอะไรต่างๆเยอะแยะ นั้นวิธีการที่จะแก้ปัญหา ก็คือ เราก็ต้องฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดแมลงหวี่ขาว เดี๋ยวนี้วิทยาการก้าวหน้า นะหลายคนกลัวสารเคมี เพราะว่าปลูกมะเขือเทศเอาไว้รับประทานเองในบ้าน เราก็มีสารอินทรีย์ ที่ใช้ได้ ในระบบ เกษตรอินทรีย์หรือเกษตร GAP สารที่ว่านั้นก็ชื่อว่า คิวเวต หรือ Pream นะทีนี้หลายคนบอกมันหาซื้อไม่ได้ไม่ยากครับ ท่านจะซื้อ คิวเวต Pream นะ หรือแม้แต่สารป้องกันกำจัดปลวกอย่างฟิโปเนก50เนี่ย ท่านสั่งที่แอด ไลน์นะที่ไลน์นะ @buan 2494 @buan 2494 เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อท่านแล้วก็จะส่งของไป นะ ก็ตกลงกัน พี่น้องครับ และไอ้โรคใบหงิกเหลืองเนี่ย มันไม่ได้เป็นเฉพาะมะเขือเทศนะ มันเป็นกว้างขวางมาก มะเขือเทศมะเขือยาวเนี่ยที่ท่านเห็นหลายคนปลูกมะเขือเปราะ ทั้งมะเขือยาวมะเขือเปราะเนี่ยหงิกใบหงิกเหลือง โตไม่เป็น นะผลผลิตไม่มี พริก ยาสูบใบเล็ก ลำโพง รวมทั้งวัชพืชอย่างสาบแร้งสาบกา กระเมงโทงเทง นะ ครอบจักรวาล ไม้กวาดหญ้ายางกระทกรกนี่เป็นได้ทั้งนั้น ที่ผมต้องพูดถึงพืช อาศัยแบบนี้เพราะว่า บางทีบอกเอ้าก็ผมก็งดแล้วไง ผมก็งด ไม่ปลูกมะเขือเทศแล้วไง อ้าวคุณงดไม่ปลูกมะเขือเทศแต่คุณไปปลูกมะเขือเปราะ คุณไปปลูกมะเขือยาว มันก็เป็นได้เหมือนกัน หรือคุณไปปลูกพริกมันก็เป็นได้ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยง พืชอาศัยเหล่านี้ ไอตอนที่เราจะลงมือเพาะกล้า เราก็อาจจะต้องมีสาร ป้องกันกำจัดแมลง นะหว่าน เอาไว้ก่อน นะหรือตั้งแต่ต้นกล้าขึ้นมานะครับเราก็รีบ เอาคิวเวตหรือพรีแอมฉีดพ่นป้องกันไว้ นะแล้วก็ถ้าพบต้นไหนเป็นถอนทำลายไปเลย นะรวมทั้งพืชอาศัยต่างๆด้วย นี่ก็เป็นโรคที่จัดว่า ร้ายกาจในหลายพืช แต่มะเขือเทศ มันไม่ได้มีไวรัสเฉพาะ ใบหงิกเหลืองครับ มันยังมีไวรัสตัวอื่นอีก นะ ก็คือไวรัสที่ชื่อว่า CMV Cucumber Mosaic Virus Cucumber ก็แปลว่าแตง นะมันก็เป็นโรคเดียวกันเชื้อตัวเดียวกันครับไวรัสของใบด่างแตง พอมันมาแสดงอาการที่ ต้นมะเขือเทศเนี่ยนะฮะ ใบมันจะด่างแล้วก็เรียวเล็ก นะใบด่างเรียวเล็ก นะครับ ใบจะมีสีเขียวเข้มสลับสีเขียวอ่อนม้วนงอ แล้วก็จะเริ่มเรียวเล็กกว่าปกติ คือใบแทนที่จะแผ่มันไม่แผ่ นะครับคล้ายๆเหมือนอย่างกับเชือกผูกรองเท้าเลยก็มี นะมันเรียวเล็กแบบนั้นเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตั้งแต่ระยะต้นกล้า มะเขือเทศก็จะไม่ติดผล หรือถ้าติดผล ก็เรียกว่าลูกก็เล็กมาก เพราะว่ามันไม่มีใบที่จะปรุงอาหารที่จะสร้างอาหารได้ ต้นก็จะแคระแกร็น นะครับ แล้วก็ไวรัสตัวนี้ สามารถจะถ่ายทอดไปโดยวิธีกลคือคุณเอาอะไรมาตัดมาแต่งจากต้นหนึ่งไปตัดแต่งต้นอื่นก็ติดไปได้ ทาบกิ่งก็ได้ แล้วก็มีเพลี้ยอ่อนหลายชนิด เป็นแมลงพาหะ นะครับเพลี้ยอ่อนยาสูบ เนี่ยก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่นำโรค โอ้โหแล้วมันเป็นกับพืชเยอะ นอกจาก มะเขือเทศ มันก็เป็นกับ พืชตระกูลแตงฟักเขียวฟักทองบวบเหลี่ยมแตงร้านแตงไทยแตงเทศแตงโมแตงกวาแคนตาลูปบวบหอมมะระจีนน้ำเต้าเนี่ย เป็นได้หมดแหละครับ นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากพืชตระกูลแตงแล้วยาสูบ นะ มะเขือยาว ขึ้นช่ายถั่วเขียวถั่วพุ่มถั่วลิสงถั่วแขกถั่วลันเตางาหงอนไก่บานไม่รู้โรย นะทานตะวันกระเพราขาวลำโพงเป็นได้หมด เพราะฉะนั้นเชื้อ CMV คือ Cucumber Mosaic Virus นั้น จัดว่าเป็น เชื้อไวรัสที่ เป็นกับพืชได้ มากมายหลายชนิด เพราะฉะนั้น เวลา ฉีดพ่นก็ต้องป้องกันกำจัดเพลี้ยอ่อนไว้ก่อน นะงั้นถ้าเราจะป้องกันทั้งเพลี้ยทั้งหนอน เราก็เอาสารป้องกันกำจัดแมลงที่ชื่อว่าคิวเทอร์ ป้องกันหนอนได้ด้วย แล้วก็ป้องกันเพลี้ยอ่อนได้เป็นอย่างดี พี่น้องครับ เรื่องของโรค มะเขือเทศ มันยังไม่จบลงง่ายๆเพราะว่ามันยังมีอีกตั้งหลายชนิด เพราะฉะนั้น โดยรวมต้องบอกว่า มะเขือเทศนั้นเป็นพืชที่มีโรคเยอะ นะแต่มันไม่ได้มาพร้อมกันทีเดียวหรอก นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะปลูกมะเขือเทศนี่ ไอ้เรื่องที่บอกว่า จะไม่ใช้ยูกยาไม่ใช้สารป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูนั้น เห็นทีจะยาก แต่ท่านก็ไม่ต้องกลัวเกินเหตุนะครับเพราะว่าเมื่อใช้แล้วตอนที่เขาจะเก็บผลมะเขือเทศเอามาขายให้เรา สารเหล่านี้มันไม่ได้มีฤทธิ์เดชอยู่ยงคงกระพันถาวร นะครับ7 วัน 15 วันมันก็ไปแล้ว นะนี่ก็เป็น ปัญหาโรคมะเขือเทศคุยให้ท่านฟังวันนี้ก็เป็นตอนที่2ก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปเป็นตอนที่3จึงจะครบถ้วนกระบวนความในเรื่องเกี่ยวกับโรคของมะเขือเทศนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร